วันนี้เราปิด กำไรอยู่ที่317 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูนี่ จากขาดทุนนะคะ ก็กลับมาทำกำไร แต่เราก็รีบขายนะคะ เราก็เลย ได้กำไรมาแค่นี้ สวัสดีค่ะ ชีวิตดีชีวิตดีอยู่ที่บ้านค่ะ วันนี้มาดูกัน ว่าเมื่อวานเราติดลบนะคะ เราไม่ได้ขาย เดี๋ยวเราจะมาขายวันนี้ ที่ติดลบอยู่ประมาณ 3,000 กว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดู นี่ค่ะ เราติดลบอยู่ประมาณ 3,860 เดี๋ยวเราจะมาขายวันนี้ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวมาขายกัน นี่ตลาดเปิดมานะคะ 1,418 นี่ ติดลบอยู่ประมาณ 550 คือหลังจากที่เราขายไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ขาดทุนนะคะ ได้กำไรมานิดหน่อย ได้กำไรมา 68 บาท จากขาดทุนอยู่ 3,000 กว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟ ว่ามันกำลังลงอยู่ แล้วก็เส้น stochastic ก็ต่ำมาก เดี๋ยวเราจะรอซื้อ ตอนแท่งเขียว อีกรอบนึงนะคะ เราจะกินสั้นมาก นี่ดู นี่มันกำลังลงอยู่ ยังลงไม่หมด ตอนนี้นะคะอูซื้อ601.60ไป เดี๋ยวมาดูกราฟ กราฟก็คือ นี่ค่ะ มันมีจุดนี้บ่งบอก Parabolic Star บอกว่ามันกำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ซื้อ นี่ติดลบอยู่ 26 บาท คือค่าแวต นี่ตัวนี้ค่ะ นี่คือ Parabolic นี่คือ Stochastic ขึ้นแล้ว นี่ค่ะกำไรมาแล้ว 73 บาท
อ๋อ
ที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะคะ 1.60
ก็พรุ่งนี้น่าจะได้
เนี่ย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.62 เดี๋ยวเราดูกราฟ แล้วก็เราขาย กราฟก็ยังขึ้นอยู่ ยังขึ้นได้อยู่
อ๋อจริงๆตัวนี้ใช้โหมด อะไรอะครับ
กราฟยังขึ้นอยู่
ท้องไข่ถ้าโหมดท้องไข่คือไอ้ แผ่นอันนี้มันก็
นี่เซต 1420
ลงปิดมาอยู่นะครับ เราก็อุดสายลมเส้นนั้นไปก่อนได้ สายลมที่มันเสียบกับ fitting ตัวเนี้ยคือ เรายังไม่ต้อง เปิดลมเข้าไปในกระบอกตัวนี้ได้ ไอ้กระบอกสองตัวเนี้ยคือมันใช้ยก แผ่นบังหลอดเฉยๆ ถ้าเป็นโหมดท้องไข่ก็คือมันจะ สั่งให้แผ่นตัวเนี้ย ร่วงลงมาบังหลอดไฟหลอดบน โหมดท่อเหลืองมันถึงจะใช้ดันเปิด ยกแผ่นบังหลอดไฟ คือถ้าเป็นโหมดเท้าไข่ก็คือกระบอกลมตัวนี้คือมันก็ไม่ได้ใช้ มันก็จะปิดลมไม่ให้ดันตัวนี้
ครับเราทำกำไรไปตั้งแต่ อ๋อยังขึ้นอยู่นะตัวเอง ถึงไหม นี่คือเราทำกำไรตรงนี้เมื่อกี้นะคะนี่มันจะขึ้นต่อ คือเราปิดไปแล้วเราได้กำไรมา267 บาท ที่ขาดทุนไป ประมาณ 3,000 กว่า กลับมาได้กำไร วันนี้เราปิด กำไรอยู่ที่317 บาทนะคะเดี๋ยวมาดูนี่ จากขาดทุนนะคะก็กลับมาทำกำไรแต่เราก็รีบขายนะคะเราก็เลย ได้กำไรมาแค่นี้ ถ้ารอขายกว่านี้ก็กำไรเยอะกว่านี้ นี่ ไปแล้ว